วันนี้แพรจะพาเพื่อนๆทุกคนไปทำเมนูกุ้งระเบิด ทำง่ายใช้ส่วนผสมไม่เยอะกุ้งเนื้อเนื้อเน้นๆเลยจ้า จิ้มกับซอสมะเขือเทศคืออร่อยมาก มาเริ่มทำกันเลย ขั้นตอนแรกเตรียมส่วนผสมก่อนนะคะ เริ่มจากนำกุ้งขาวมาแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรกหั่นเป็นชิ้นเล็ก ส่วนที่สองนำไปบดหรือสับให้ละเอียดค่ะ จากนั้นเตรียมชามผสมนำเนื้อกุ้งบดใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยเนื้อกุ้งที่เราหั่นเป็นชิ้น ซีอิ๊วขาว พริกไทยป่น แครอทหั่นชิ้นเต๋า และต้นหอมซอยค่ะ ใช้ช้อนคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นเตรียมขนมปังแซนด์วิชตัดขอบนำมาหั่นเป็นชิ้นเต๋าเล็กๆค่ะ เวลาหั่นขนมปังเราจะเริ่มหั่นเป็นเส้นตรงก่อนนะคะ แล้วหั่นขวางอีกครั้งก็จะได้เป็นชิ้นลูกเต๋าเล็กๆแล้วค่ะ หั่นเตรียมเอาไว้จนครบ จากนั้นตักส่วนผสมประมาณครึ่งช้อนกินข้าว ตักใส่บนขนมปัง ใช้มือหยิบขนมปังคลุมทับด้านบน บีบเบาๆเพื่อจัดทรง แล้วนำมากลิ้งเอาขนมปังส่วนเกินออกค่ะ ทำซ้ำจนครบแล้วนำไปแช่ฟรีซประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือจนแข็งตัว เมื่อได้กุ้งระเบิดแล้วก็เตรียมทอดได้เลย ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไปความสูงประมาณครึ่งกระทะค่ะ เปิดไฟปานกลางรอให้น้ำมันร้อน จากนั้นเอากุ้งระเบิดใส่ลงไปทอดได้เลย ค่อยๆหย่อนลงไปนะคะ อย่าโยนเดี๋ยวน้ำมันกระเด็น เมื่อขนมปังด้านล่างเริ่มเปลี่ยนสีให้ใช้ที่คีบหรือตะหลิวคอยพลิกนะคะ แต่ไม่ต้องพลิกไปมาบ่อยเพราะเดี๋ยวเขาจะอมน้ำมันค่ะ ทอดไปเรื่อยๆจนออกสีน้ำตาลทอง จากนั้นตักพักสะเด็ดน้ำมันได้เลย แล้วก็ทอดที่เหลือต่อจนเสร็จค่ะ นำกุ้งระเบิดที่ทอดเสร็จพักบนตะแกรง เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ กุ้งเนื้อเนื้อเน้นๆเลยจ้า จิ้มกับซอสมะเขือเทศเพื่อเพิ่มความอร่อย มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยมาก ใครอยากทำกุ้งระเบิดอร่อยๆ แนะนำว่าให้ใช้กุ้งขาวของ Qfresh นะคะ